ตอนที่สิบสอง สังขาร สังขาร แปลว่าธรรมชาติอย่างหนึ่งที่ทำหน้าที่ปรุงแต่งให้เกิดสิ่งต่างๆขึ้นมา หรือหมายถึงกระบวนการทำงานของสิ่งนั้นๆ ซึ่งต้องอาศัยปัจจัยอื่นร่วมด้วยอีกมากมาย มีอยู่สามประเภท ทำหน้าที่แตกต่างกันออกไปดังนี้ หนึ่ง สังขารการปรุงแต่ง ที่เรียกว่าสังขารสาม สังขารข้อนี้เปรียบได้กับจิตรกร แต้มสีลงบนผืนผ้าให้เป็นภาพที่สวยงามตามจินตภาพของจิตรกร หนึ่ง กายสังขาร การปรุงแต่งในส่วนร่างกายเพื่อให้ร่างกายดำรงอยู่ได้ไม่ตายลง ธรรมชาติหรือปัจจัยนั้น ท่านหมายเอาลมหายใจเข้าออก เพราะเป็นสิ่งที่มีอยู่ในกาย เนื่องด้วยกาย หากขาดลมหายใจคอยทำหน้าที่เสียแล้ว ชีวิตนี้ย่อมไม่อาจดำรงอยู่ได้เลย ย่อมถึงการแตกสลายเมื่อนั้น ฉะนั้น ลมอัสสาสะปัสสาสะจึงเป็นตัวกายสังขารสำคัญลำดับหนึ่ง ในการปรุงแต่งกายให้มีชีวิตอยู่ได้โดยตรง แต่โดยอ้อมก็มีปัจจัยอื่นอีกหลายอย่าง เช่น อาหารและน้ำ ส่วนห่างไกลออกไปอีกก็ได้แก่ เสื้อผ้าที่อยู่อาศัยและยารักษาโรคเป็นต้น คำว่ากายสังขาร พูดตามสำนวนวิทยาศาสตร์ก็คือ กระบวนการต่างๆในร่างกายที่ทำหน้าที่อย่างสอดคล้องกัน เพื่อให้ร่างกายสามารถมีชีวิตอยู่ได้ สอง วจีสังขาร การปรุงแต่งในส่วนคำพูดเพื่อให้เกิดถ้อยคำ ทำให้สามารถพูดคุยสื่อสารกันได้ ธรรมชาติหรือปัจจัยนั้น ท่านหมายเอาวิตกและวิจาร คือการตรึกและการตรอง เพราะก่อนบุคคลจะเปล่งวาจาออกมา ย่อมมีการตรึกการตรองก่อน หากใจไม่มีการตรึกการตรองก่อน การพูดจาเป็นถ้อยความคำพูด ย่อมเกิดขึ้นไม่ได้ ฉะนั้นวิตกวิจารจึงเป็นตัวปรุงแต่งให้เป็นคำพูดขึ้นมา คำว่าวจีสังขาร พูดตามภาษาวิทยาศาสตร์ก็คือ กระบวนการที่ทำให้มนุษย์และสัตว์สามารถสื่อสารความรู้สึกภายใน ออกมาให้คนอื่นหรือชีวิตอื่นเข้าใจ ทั้งโดยการใช้เสียงและไม่ใช้เสียง ที่เราเรียกกันว่า อวัจนภาษา คือภาษาที่ไม่ต้องใช้คำพูด แต่สามารถเข้าใจกันได้ สาม จิตตสังขาร การปรุงแต่งในส่วนความคิด เพื่อให้เกิดความคิดขึ้นมา แล้วจึงเกิดเป็นคำพูดในลำดับต่อไป ธรรมชาติหรือปัจจัยนั้น ท่านหมายเอาสัญญา คือความจำได้หมายรู้ และเวทนา คือความรู้สึกที่เกิดจากผัสสะ ระหว่างอายตนะภายในกับอายตนะภายนอก เพราะถ้าปราศจากสัญญากับเวทนาเป็นปัจจัยแล้ว ในสมองย่อมไม่มีความคิดใดเกิดขึ้น ในหมู่นักปฏิบัติธรรมที่ช่ำชองในการดูจิต ย่อมทราบความจริงในส่วนนี้ดี เพราะมีประสบการณ์ตรงอยู่แล้ว ถ้าคนเราไม่มีสัญญา อันเปรียบเสมือนแผ่นเสียงเปล่าที่ไม่ได้บันทึกข้อมูลอะไรไว้เลย หรือไม่มีเวทนา อันเปรียบเสมือนเครื่องเล่นแผ่นเสียงที่เสียแล้ว แม้ลำโพงยังดีอยู่ แม้จอภาพยังดีอยู่ ก็ย่อมไม่มีภาพและเสียงขึ้นมาเลย คำว่าจิตตสังขาร พูดตามภาษาวิทยาศาสตร์ หมายถึงกระบวนการทางธรรมชาติที่ทำให้มนุษย์และสัตว์คิดอะไรอะไรได้นั่นเอง สังขารการปรุงแต่งทั้งสามอย่างนี้ทำหน้าที่ให้สัตว์คิดได้ พูดได้ และมีชีวิตอยู่ได้ ตามธรรมชาติของสิ่งมีชีวิต ไม่เกี่ยวกับวิชาหรืออวิชชา ไม่เกี่ยวกับปุถุชนหรือพระอรหันต์ ไม่เกี่ยวกับทำให้เกิดใหม่หรือดับภพเข้านิพพาน สอง ความปรุงแต่งที่เรียกว่าอภิสังขาร สังขารตัวนี้ทำหน้าที่ปรุงแต่งจิตสังขารอย่างเดียว ไม่มีส่วนในการปรุงแต่ง วจีสังขารและกายสังขารโดยตรงมีอยู่สามอย่างเช่นกัน คือ หนึ่ง ปุญญาภิสังขาร หมายถึงบุญหรือกุศลกรรมทำหน้าที่ปรุงแต่งจิต ผลแห่งการปรุงแต่งคือทำให้จิตใจผ่องใส มีความสุข เบิกบานในการปัจจุบัน ถ้าปรุงแต่งในขณะจิตดวงสุดท้าย ตายแล้วย่อมไปเกิดสู่สุคติ ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า เมื่อจิตผ่องใส สวรรค์เป็นอันหวังได้ สอง อปุญญาภิสังขาร หมายถึงบาปหรืออกุศลกรรม ทำหน้าที่ปรุงแต่งใจ ผลแห่งการปรุงแต่งคือ ทำให้จิตใจเศร้าหมอง ขุ่นมัว มีความทุกข์ใจในการปัจจุบัน ตายแล้วไปสู่ทุคติ ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า เมื่อจิตเศร้าหมอง ย่อมไปสู่ทุคติ สาม อาเนญชาภิสังขาร หมายถึงฌานหรือความสงบ ทำหน้าที่ปรุงแต่งใจ ผลแห่งการปรุงแต่ง คือทำให้จิตมีความสุขที่ไม่เกี่ยวข้องกับกามารมณ์ เป็นเครื่องอยู่อันผาสุกของใจในการปัจจุบัน แต่ถ้ายังมีอวิชชาอยู่ ตายแล้วก็ไปเกิดในพรหมโลกชั้นต่างๆ ตามระดับของฌานที่ทำได้แล้ว อภิสังขารนี้เป็นได้ทั้งผลงานของวิชชากับอวิชชา ถ้าเป็นผลงานของวิชชาย่อมเป็นไปเพื่อการอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน และเพื่อการอนุเคราะห์โลกให้ได้รับประโยชน์ตามสมควร ก่อนจะดับขันธ์นิพพาน แต่ถ้าเป็นผลงานของอวิชชาย่อมเป็นไปเพื่อการสืบต่อภพชาติ เป็นวัฏฏะสงสารเรื่อยไปไม่มีที่สิ้นสุด สาม สังขารขันธ์ คือธรรมชาติอย่างหนึ่งที่ทำหน้าที่ปรุงแต่งให้เกิดขันธ์ห้า มีดังนี้ หนึ่ง ปรุงแต่งรูปให้สำเร็จเป็นรูป ในสังสารวัฏนี้ รูปมีอยู่มากมาย ทั้งรูปคน เทวดานางฟ้า พรหม สัตว์นรก สัตว์เดรัจฉาน เมื่อสัตว์ทำกรรมอย่างใด กรรมย่อมปรุงแต่งให้สัตว์นั้นไปเกิดในภพภูมิที่มีอัตภาพอย่างนั้น ตามกรรมที่สัตว์ได้กระทำไว้ เมื่อได้รูปตามอัตภาพในเบื้องต้นแล้ว สังขารก็จะทำหน้าที่ปรุงแต่งรูปนั้นจนสำเร็จรูปเป็นอัตภาพที่สมบูรณ์ สอง ปรุงแต่งเวทนาให้สำเร็จรูปเป็นเวทนา เมื่อเรากระทำกรรมอันเป็นปัจจัยให้เกิดสุขเวทนา สังขารก็จะทำหน้าที่ปรุงแต่งให้เกิดสุขเวทนา เมื่อเรากระทำกรรมอันเป็นปัจจัยให้เกิดทุกขเวทนา สังขารก็จะทำหน้าที่ปรุงแต่งให้เกิดทุกขเวทนา แม้อทุกขมสุขเวทนาก็ดุจเดียวกัน สาม ปรุงแต่งสัญญาให้สำเร็จรูปเป็นสัญญา ปัจจัยอะไรที่จะทำให้เกิดสัญญา คือความจำได้หมายรู้ สังขารก็ทำหน้าที่ปรุงแต่งจนสามารถเกิดความจำได้หมายรู้ขึ้นมา สี่ ปรุงแต่งสังขารให้สำเร็จรูปเป็นสังขาร ปัจจัยอะไรที่ทำให้สัตว์สามารถคิดได้ สังขารก็จะทำหน้าที่ปรุงแต่งจนสามารถเกิดความคิดได้ ห้า ปรุงแต่งวิญญาณให้สำเร็จรูปเป็นวิญญาณ จิตหรือวิญญาณแท้จริงไม่มีเพศ และมิได้เป็นวิญญาณมนุษย์ หรือวิญญาณสัตว์เดรัจฉานตลอดกาล ความตายเป็นเพียงการเปลี่ยนหน้ากากของวิญญาณ เพื่อแสดงละครเรื่องใหม่เท่านั้น เมื่อสัตว์สร้างกรรม อันจะอำนวยผลให้เป็นเดรัจฉาน สังขารก็จะทำหน้าที่ปรุงแต่งวิญญาณ ให้สำเร็จรูปเป็นปฏิสนธิวิญญาณ เพื่อไปถือกำเนิดในอัตภาพของเดรัจฉาน เมื่อสัตว์สร้างกรรม อันจะอำนวยผลให้เป็นมนุษย์ สังขารก็จะทำหน้าที่ปรุงแต่งวิญญาณ ให้สำเร็จรูปเป็นปฏิสนธิวิญญาณ เพื่อไปถือกำเนิดในอัตภาพของมนุษย์ เมื่อสัตว์สร้างกรรม อันจะอำนวยผลเป็นเทพบุตรเทพธิดา สังขารก็จะทำหน้าที่ปรุงแต่งวิญญาณ ให้สำเร็จรูปเป็นปฏิสนธิวิญญาณ เพื่อไปถือกำเนิดในอัตภาพของเทพบุตรเทพธิดาเป็นต้น ถ้าจะอุปมาให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น สังขารก็เปรียบเหมือนแม่ครัวที่ทำหน้าที่ปรุงอาหารให้มีรสชาติต่างๆตามวัตถุดิบ เมื่อแม่ครัวจะทำต้มยำปลา หน้าที่แม่ครัวมีเพียงนำปลาไปต้ม เติมรสชาติด้วยเครื่องปรุงต่างๆเท่านั้น ไม่มีหน้าที่ไปทอดแหหาปลามาทำอาหาร แม่ครัวปรุงอาหารตามวัตถุดิบที่มีอยู่ฉันใด สังขารก็ทำหน้าที่ปรุงแต่งวิญญาณตามวัตถุดิบคือกรรมของสัตว์ฉันนั้น ฉะนั้น ถ้าอยากจะเกิดมาเป็นมนุษย์ ก็จงเพียรสะสมกรรมอันเป็นวัตถุดิบสำหรับให้สังขารนำไปปรุงแต่งเพื่อเป็นมนุษย์เถิด ถ้าอยากจะเกิดเป็นเทพบุตรเทพธิดา ก็จงเพียรสะสมบุญตั้งมั่นอยู่ในกุศลความดีสำหรับเป็นวัตถุดิบให้สังขารนำไปปรุงแต่งเพื่อเป็นเทพบุตรเทพธิดาเถิด ถ้าอยากจะเกิดเป็นพรหม จงสะสมสมาธิฌานให้มากสำหรับเป็นวัตถุดิบให้สังขารนำไปปรุงแต่งเพื่อเป็นพรหมเถิด ถ้าไม่อยากเกิดเป็นสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานก็จงเว้นขาดจากบาปอกุศลทั้งปวง เพราะถ้าปราศจากบาปอกุศลเป็นวัตถุดิบ สังขารย่อมไม่สามารถปรุงแต่งวิญญาณเพื่อให้ไปเกิดเป็นสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานได้เลย แต่ถ้าไม่อยากเกิดอีกก็จงละอวิชชา ปล่อยวางความยึดมั่นในตัวตนให้หมดสิ้นเถิด เพราะเมื่อใดที่เราสามารถละอวิชชาปล่อยวางอัตตาตัวตนได้สิ้นเชิง การกระทำทุกอย่างจะเป็นเพียงกิริยาเท่านั้น ไม่จัดว่าเป็นกรรม เพราะไร้ตัวตนผู้กระทำ เมื่อชีวิตเป็นอยู่โดยปราศจากกรรม แล้วสังขารจะอาศัยวัตถุดิบอะไร เพื่อปรุงแต่งจิตวิญญาณให้ไปเกิดในภพใหม่เล่า ถ้าในโรงครัวไม่มีน้ำสักหยด ไม่มีข้าวสารสักเมล็ด ไม่มีเนื้อแม้สักหน่อย ไม่มีผักแม้สักใบ ต่อให้เป็นแม่ครัวมือหนึ่งของโลก ก็ย่อมไม่สามารถปรุงแต่งอาหารชนิดใดได้ สังขารก็เป็นเช่นนั้น เมื่อมีวัตถุดิบคือกรรมสำหรับปรุงแต่งให้ไปเกิดในสวรรค์ เขาก็ทำหน้าที่ปรุงแต่งเพื่อให้สำเร็จตามนั้น เมื่อมีวัตถุดิบคือกรรมสำหรับปรุงแต่งให้ไปเกิดในนรก เขาก็ทำหน้าที่ปรุงแต่งเพื่อให้สำเร็จตามนั้น เมื่อมีวัตถุดิบคือกรรมสำหรับปรุงแต่งให้ไปเกิดเป็นมนุษย์ เขาก็ทำหน้าที่ปรุงแต่งเพื่อให้สำเร็จตามนั้น เมื่อไม่มีวัตถุดิบคือกรรมสำหรับปรุงแต่งเพื่อให้ไปเกิดเป็นอะไรอะไร เขาก็ยุติการปรุงแต่งทั้งหมดทั้งมวล ท่านจึงเรียกชื่อพระนิพพานว่าอสังขตธรรม คือธรรมที่ปราศจากการปรุงแต่ง อวิชชาคือความไม่รู้ในอริยสัจเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารได้อย่างไร ในข้อนี้เข้าใจให้ถูกก่อนว่าการที่จิตจะปรุงแต่งให้ไปเกิดภพใหม่ได้นั้นต้องอาศัยปัจจัยสามอย่างคือกรรมหนึ่ง ตัณหาหนึ่งวิญญาณหนึ่ง จะขาดอย่างใดอย่างหนึ่งมิได้ สังขารคือการปรุงแต่ง เป็นการทำหน้าที่อย่างหนึ่งของจิต ตราบใดที่ยังมีจิต ตราบนั้นย่อมต้องมีการปรุงแต่ง เหมือนตราบใดที่คนเรายังมีชีวิตตราบนั้นย่อมต้องกินอาหารและหายใจ ฉะนั้นจึงต้องแยกสังขารให้ออกก่อนว่าสังขารนั้นมีอยู่สองอย่างด้วยกันคือ หนึ่ง วิสุทธิสังขารคือสังขารที่เป็นวิชชาหรือสังขารของพระอรหันต์ผู้หมดกิเลสหมดอวิชชาตัณหาอุปาทานแล้ว สังขารนั้นแม้จะยังมีการปรุงแต่งอยู่ตามธรรมชาติของสิ่งมีชีวิต แต่จะไม่ปรุงแต่งเพื่อการก่อภพสร้างชาติใหม่อีก เพราะจิตท่านหมดเชื้อสำหรับการไปเกิดใหม่แล้ว กรรมที่จะอำนวยผลให้ไปเกิดในภพใหม่ก็ไม่มีแล้ว ตัณหาก็ถูกถอนรากถอนโคนหมดสิ้นแล้ว สอง อวิชชาสังขาร คือสังขารที่ประกอบไปด้วยอวิชชา กิเลส ตัณหา อุปาทาน เป็นสังขารที่ปรุงแต่งเพื่อการเกิดอีก เพราะยังกำจัดเชื้อแห่งการเกิดไม่ได้ ในเมื่อเชื้อแห่งการเกิดยังมีอยู่ย่อมแน่นอนว่าสังขารต้องปรุงแต่งเพื่อการเกิดใหม่อีกเป็นธรรมดา คำว่าสังขารในปฏิจจสมุปบาทหมายถึงสังขารที่เกิดกับจิตดวงสุดท้ายก่อนเสียชีวิต ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในวัตถุปมสูตรว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผ้าที่เศร้าหมองมลทินจับ ช่างย้อมพึงนำเอาผ้านั้นใส่ลงในน้ำย้อมใดๆคือสีเขียวสีเหลืองสีแดงหรือสีชมพู ผ้านั้นพึงเป็นของมีสีที่เขาย้อมไม่ดีมีสีมัวหมอง ข้อนั้นเพราะอะไร เพราะผ้าเป็นของไม่บริสุทธิ์ฉันใดเมื่อจิตเศร้าหมองแล้วทุคติเป็นอันหวังได้ฉันนั้น ผ้าที่บริสุทธิ์สะอาดช่างย้อมพึงนำเอาผ้านั้นใส่ลงในน้ำย้อมใดๆคือสีเขียวสีเหลืองสีแดงหรือสีชมพู ผ้านั้นพึงเป็นของมีสีที่เขาย้อมดีมีสีสด ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะผ้าเป็นของบริสุทธิ์ฉันใดเมื่อจิตไม่เศร้าหมองแล้วสุคติเป็นอันหวังได้ฉันนั้น ความเศร้าหมองหรือผ่องใสของจิตล้วนเป็นผลมาจากการทำงานของสังขารที่ปรุงแต่งจิต ถ้าปุญญาภิสังขารปรุงแต่ง จิตดวงสุดท้ายย่อมผ่องใส ทำให้ไปเกิดในสุคติ แต่ถ้าอปุญญาภิสังขารปรุงแต่ง จิตดวงสุดท้ายย่อมเศร้าหมอง ทำให้ไปเกิดในทุคติ แต่ถ้าอเนญชาภิสังขารปรุงแต่ง จิตดวงสุดท้ายย่อมสงบตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ย่อมจากบ่ายหน้าสู่พรหมโลกสถานเดียว การศึกษาเรื่องสังขารปรุงแต่งจิต ถ้าจะให้ชัดเจนจะต้องศึกษาเรื่องของการระลึกชาติ เราจะพบความจริงที่น่าพิศวงว่า หนึ่ง จิตไม่มีเพศ หมายความว่าจะเกิดเป็นหญิงหรือชาย ขึ้นอยู่กับกรรมสังขาร ชาตินี้เป็นชาย ชาติหน้าอาจเป็นหญิง หรือชาตินี้เป็นหญิง ชาติหน้าอาจเป็นชาย หรือชาตินี้เป็นชาย ชาติหน้าอาจเป็นชายอีกก็ได้ ในเรื่องความไม่แน่นอนของเพศแต่ละชาตินี้ ผู้เขียนมีเพื่อนสนิทเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง อยู่หมู่บ้านเดียวกัน เรียนหนังสือห้องเดียวกัน เธอคนนี้สามารถจำอดีตชาติของตัวเองได้แม่นยำ แม้อายุ สี่สิบห้าสิบ ปีแล้ว ก็ยังพอจำได้ แต่จะไม่ชัดเจนเท่าวัยเด็ก สมัยยังเป็นเด็ก เมื่อพอรู้ความแล้ว เธอจะเล่าให้พ่อแม่และญาติฟังถึงเรื่องราวชีวิตและความรักในชาติก่อน เรื่องราวของเธอชัดเจนน่าเชื่อถือมาก เพราะมีทั้งพยานบุคคลและพยานแวดล้อมครบถ้วน สาเหตุที่พยานชัดเจนเพราะว่า บ้านในชาติก่อนที่เธอเคยอยู่กับบ้านในชาตินี้ที่เธอมาเกิด ห่างไกลกันไม่ถึงห้าร้อยเมตร และที่สำคัญเธอตายไปไม่นานนัก ประมาณสิบปีก็กลับมาเกิดใหม่ ฉะนั้นทั้งพยานบุคคล พยานวัตถุ พยานแวดล้อม จึงค่อนข้างสมบูรณ์ เมื่อเธออายุได้ประมาณห้าขวบ ก็มีการพิสูจน์หลายๆอย่าง เช่น การถามเรื่องต่างๆในอดีตชาติ รวมทั้งนำของใช้บางอย่างของเธอในอดีตชาติที่ยังมีหลงเหลือบ้าง มารวมกับสิ่งของอื่นให้เธอเลือก ปรากฏว่าเธอเลือกได้ถูกต้องทุกอย่าง แต่สิ่งที่ทำให้คณะพิสูจน์ยอมรับแบบหมดข้อสงสัยก็คือ เมื่อเธอถามว่าต้นมะพร้าวที่เธอปลูกตอนนั้นมีทั้งหมดสี่ต้น ทำไมตอนนี้เหลืออยู่แค่สามต้น อีกต้นหายไปไหน คนที่อยู่ในเหตุการณ์พิสูจน์ความจริงอันน่าพิศวงนี้ เล่าให้ผู้เขียนฟังว่า วันนั้นมีคนไปดูเยอะเหมือนกัน จำนวนมาก พอๆกับคนนั่งดูหนังกลางแปลงเลย ถ้าเหตุการณ์พิสูจน์ความจริงในวันนั้น เป็นวันที่การสื่อสารมีหลากหลายแบบทุกวันนี้คงเป็นข่าวดังไปแล้ว สอง จิตไม่มีรูปลักษณ์ หมายความว่าจิตไม่มีรูปลักษณ์ที่แน่นอน เปรียบเหมือนดินเหนียวก้อนหนึ่ง จะปั้นออกมาเป็นพระพุทธรูป เป็นกระถาง เป็นคน หรือเป็นสัตว์ชนิดต่างๆ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับก้อนดินเหนียว แต่ขึ้นอยู่กับช่างปั้น คือกรรมของบุคคลนั้นเองเป็นผู้รังสรรค์ ในกรณีนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ้าศึกษาเรื่องราวการระลึกชาติของบุคคลต่างๆ ที่มีบันทึกไว้เป็นหลักฐาน จะพบว่ารูปลักษณ์ที่เป็นอัตภาพก็ไม่แน่นอน บางชาติตายจากคนไปเกิดเป็นคน บางชาติตายจากคนไปเกิดเป็นสัตว์ และบางชาติตายจากสัตว์มาเกิดเป็นคน นี้เป็นเฉพาะเรื่องใกล้ตัวมนุษย์ที่สามารถพิสูจน์ทราบได้ เพราะยังมีพยานหลักฐานอยู่ ส่วนเรื่องคนตายแล้วไปเกิดเป็นเทวดาบ้าง เป็นสัตว์นรกบ้าง หรือสัตว์เดรัจฉาน และเทวดา ตายแล้วมาเกิดเป็นคนบ้าง ซึ่งไม่มีพยานหลักฐานที่สามารถพิสูจน์ทราบได้ เพราะเป็นเรื่องราวที่กินระยะเวลาที่ยาวนาน ก็มีปรากฏอยู่มากเรื่อง ทั้งในคำเทศนาของครูบาอาจารย์ ที่ชาวพุทธให้ความเคารพนับถือ และโดยเฉพาะในพระไตรปิฎก ก็มีเรื่องราวเหล่านี้อยู่มาก เพื่อให้เข้าใจการทำงานของสังขารที่มีอวิชชาเป็นปัจจัย ให้นึกถึงผลมะม่วงที่ร่วงหล่นนานแล้ว จนเปลือกและเนื้อหลุดร่อนออกหมดแล้ว เมล็ดมะม่วงเปรียบเสมือนจิต เมล็ดมะม่วง เมื่อยังไม่ได้อุณหภูมิความชื้นที่เหมาะสม มันก็ตั้งอยู่อย่างนั้น โดยไม่เกิดปฏิกิริยาภายในใดๆ ต่อเมื่อฝนตกต่อเนื่องได้อุณหภูมิและความชื้นที่เหมาะสมแล้ว เมล็ดที่อยู่ภายในเปลือก ก็จะเริ่มแสดงปฏิกิริยาเพื่อการเจริญเติบโตหลายอย่าง เช่น เมล็ดมีการเปลี่ยนสีและเกิดรากเป็นต้น แต่ถ้าเป็นวิสุทธิสังขารของพระอรหันต์เจ้า ย่อมเปรียบได้กับเมล็ดมะม่วงที่เชื้อหรือพืชในเมล็ดเน่าเสียแล้ว แม้จะได้อุณหภูมิความชื้นที่เหมาะสมอย่างไร เมล็ดภายในย่อมไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองเพื่อการเกิดอีก การปรุงแต่งที่เป็นวิชชาจึงเป็นลักษณะการปรุงแต่งตามธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตที่ยังมีชีวิตอยู่เท่านั้น มิได้มีกิเลสหรืออวิชชาเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย จึงไม่ได้มีผลที่เกิดจากการปรุงแต่งตามมา เพราะจะไม่มีการเกิดใหม่อีกแล้ว เหมือนฝนไม่อาจทำให้เชื้อพืชในเมล็ดมะม่วงที่ตายแล้ว หยั่งรากลงสู่พื้นดินฉะนั้น ในเรื่องกรรมทำหน้าที่ปรุงแต่งเพื่อการเกิดใหม่นี้ พระพุทธเจ้าตรัสกับพระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์ ถ้ากรรมที่อำนวยผล ให้ในกามธาตุจักไม่มีแล้วกามภพพึงปรากฏได้บ้างไหม พระอานนท์กราบทูลว่า ไม่พึงปรากฏเลยพระพุทธเจ้าข้า อานนท์ เพราะเหตุนี้แลกรรมจึงชื่อว่าเป็นไร่นาวิญญาณจึงชื่อว่าเป็นพืช ตัณหาจึงชื่อว่าเป็นยางเหนียว วิญญาณดำรงมั่นอยู่ได้เพราะธาตุอย่างหยาบ ของสัตว์ที่มีอวิชชาเป็นเครื่องปิดกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูกใจ การเกิดในภพใหม่จึงมีต่อไปอีกด้วยประการฉะนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสถามไปอีกว่า อานนท์ ถ้ากรรมที่อำนวยผลให้ในรูปธาตุจักไม่มีแล้ว รูปภพพึงปรากฏบ้างไหม ไม่พึงปรากฏเลยพระพุทธเจ้าข้า อานนท์ เพราะเหตุนี้แลกรรมจึงชื่อว่าเป็นไร่นาวิญญาณจึงชื่อว่าเป็นพืช ตัณหาจึงชื่อว่าเป็นยางเหนียว วิญญาณดำรงมั่นอยู่ได้เพราะธาตุอย่างกลางของสัตว์ที่มีอวิชชาเป็นเครื่องปิดกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูกใจ การเกิดในภพใหม่จึงมีต่อไปอีกด้วยประการฉะนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสถามต่อไปอีกว่า อานนท์ ถ้ากรรมที่อำนวยผลให้ในอรูปธาตุจักไม่มีแล้ว อรูปภพพึงปรากฏบ้างไหม ไม่พึงปรากฏเลยพระพุทธเจ้าข้า อานนท์ เพราะเหตุนี้แล กรรมจึงชื่อว่าเป็นไร่นาวิญญาณจึงชื่อว่าเป็นพืช ตัณหาจึงชื่อว่าเป็นยางเหนียว วิญญาณดำรงมั่นอยู่ได้เพราะธาตุอย่างประณีต ของสัตว์ที่มีอวิชชาเป็นเครื่องปิดกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูกใจ การเกิดในภพใหม่จึงมีต่อไปอีกด้วยประการฉะนี้ อานนท์ ภพมีได้ด้วยเหตุดังกล่าวมานี้แล สังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณได้อย่างไร คำว่าสังขารในปฏิจจสมุปบาทหมายถึงจิตตสังขารซึ่งจิตตสังขารปกติก็ทำงานตลอดเวลาอยู่แล้วไม่เว้นแม้กระทั่งในยามหลับ ทำงานโดยอาศัยเวทนากับสัญญา บางครั้งก็อาศัยเวทนาเป็นตัวป้อนข้อมูลบางครั้งก็อาศัยสัญญาเป็นตัวป้อนข้อมูล แต่ในจิตดวงสุดท้ายที่สังขารทำหน้าที่ปรุงแต่งให้เกิดวิญญาณนั้น มิได้อาศัยเวทนาเช่นในยามปกติ แต่อาศัยสัญญาที่เป็นอภิสังขารสามอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าในขณะจิตดวงสุดท้ายก่อนตายระลึกได้ถึงสัญญาที่เป็นความดีหรือบุญกุศล ปุญญาภิสังขารก็จะทำหน้าที่ปรุงแต่งจิตนั้นให้สำเร็จรูปเป็นวิญญาณที่สอดรับกับอัตภาพในสุคติภพ ถ้ากรรมอำนวยผล ให้มาถือกำเนิดในภพมนุษย์ ปุญญาภิสังขารก็จะปรุงแต่งจิตให้สำเร็จรูปเป็นวิญญาณที่สอดรับกับอัตภาพของมนุษย์ ถ้ากรรมอำนวยผล ให้ไปถือกำเนิดในภพเทวดา ปุญญาภิสังขารก็จะปรุงแต่งจิตให้สำเร็จรูปเป็นวิญญาณที่สอดรับอัตภาพของเทวดา ถ้าในขณะจิตดวงสุดท้ายก่อนตายระลึกได้ถึงสัญญาที่เป็นบาปหรือไม่เป็นบุญ อปุญญาภิสังขารก็จะทำหน้าที่ปรุงแต่งจิตนั้นให้สำเร็จรูปเป็นวิญญาณที่สอดรับกับอัตภาพในทุคติภพ ถ้ากรรมอำนวยผล ให้ไปถือกำเนิดสัตว์ในภพนรก อปุญญาภิสังขารก็จะปรุงแต่งจิตให้สำเร็จรูปเป็นวิญญาณที่สอดรับกับอัตภาพของสัตว์นรก ถ้ากรรมอำนวยผลให้ไปถือกำเนิดในภพเปรตอสุรกาย อปุญญาภิสังขารก็จะปรุงแต่งจิตให้สำเร็จรูปเป็นวิญญาณที่สอดรับกับอัตภาพของเปรตอสุรกาย ถ้ากรรมอำนวยผล ให้ไปถือกำเนิดในภพสัตว์เดรัจฉาน อปุญญาภิสังขารก็จะปรุงแต่งจิตให้สำเร็จรูปเป็นวิญญาณที่สอดรับกับอัตภาพของสัตว์เดรัจฉาน ถ้าในขณะจิตดวงสุดท้ายก่อนตายระลึกได้ถึงสัญญาที่เป็นรูปฌานหรืออรูปฌาน อาเนญชาภิสังขารก็จะทำหน้าที่ปรุงแต่งจิตให้สำเร็จรูปเป็นวิญญาณที่สอดรับกับอัตภาพในรูปภพและอรูปภพ คำว่าสังขารอันเป็นกระบวนการปรุงแต่งจิต โดยอาศัยกรรมเป็นอุปกรณ์เป็นเครื่องมือให้สำเร็จรูปเป็นวิญญาณที่เหมาะกับการไปถือกำเนิดในภพนั้นๆ เปรียบเสมือนการแต่งตัวก่อนออกจากบ้านไปทำกิจกรรมต่างๆ ถ้าระลึกได้ว่าจะไปทำงานเมื่อแต่งตัวเสร็จแล้วชุดนั้นก็เหมาะสำหรับการไปทำงาน ถ้าระลึกได้ว่าจะต้องไปงานกินเลี้ยงสังสรรค์กับเพื่อนฝูง เวลาแต่งตัวเสร็จแล้วชุดนั้น ก็เหมาะสำหรับไปงานกินเลี้ยงสังสรรค์ ถ้าระลึกได้ว่าจะไปเล่นกีฬา เวลาแต่งตัวเสร็จแล้วชุดนั้นก็เหมาะสำหรับการเล่นกีฬา แม้จะเป็นจิตดวงเดียวกันก็จริง แต่ผลจากการปรุงแต่งของอภิสังขารทั้งสาม ทำให้จิตที่ถูกปรุงแต่งสำเร็จเป็นวิญญาณแล้วแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่เหมาะสมกับภพภูมิที่ต้องไปเกิด คำว่าวิญญาณในปฏิจจสมุปบาท จึงหมายถึงสภาพจิตที่อภิสังขารทำหน้าที่ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยพร้อมสำหรับการไปเกิดในภพภูมิต่างๆตามกรรมอันตนได้ทำไว้แล้ว เรียกชื่อจิตดวงนี้ว่าปฏิสนธิจิต หรือปฏิสนธิวิญญาณ ดังที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า หากบุคคลย่อมปรุงแต่งสังขารที่เป็นบุญ วิญญาณก็เข้าถึงบุญ หากว่าบุคคลย่อมปรุงแต่งสังขารที่เป็นอบุญ วิญญาณก็เข้าถึงอบุญ หากว่าบุคคลย่อมปรุงแต่งสังขารที่เป็นอาเนนชะ วิญญาณก็เข้าถึงอาเนนชะ หากอุปมาเหมือนเมล็ดพันธุ์มะม่วง ดังที่ได้กล่าวมาในตอนอวิชชา เป็นปัจจัยให้เกิดสังขารจิตที่ถูกอภิสังขารปรุงแต่ง จนสำเร็จเป็นปฏิสนธิวิญญาณที่พร้อมสำหรับการไปปฏิสนธิแล้ว ก็เหมือนมะม่วงเมล็ดนั้น ได้อุณหภูมิและความชื้นที่เหมาะสม กระตุ้นให้เกิดกระบวนการเจริญเติบโต จนถึงขั้นแทงรากออกมาจากเมล็ดแล้ว แต่รากยังไม่หยั่งลงถึงพื้นดิน